คุณผู้ชมคะกลับมาแล้วในช่วงนี้นะคะแหมเพลงนี้ส่งเสริมกันมากเลย
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไหร่
บอก
<laughs> เอาเท่าไหร่
อ้วนเอาเท่าไร โอ๊ยทำไมเราร้องเพลงนี้ได้
เออดู YouTube เอา
ใช่เราดู YouTube เอาเราทำการบ้านมาเป็นอย่างดี
อืม ครับผม
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะแขกรับเชิญคนสวยของเรา
จ้ะ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณจูนปราณยาวิเชียนทรค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่
ะ
ดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้าน Maximum by June
นี่ไงเอาเท่าไหร่ครับ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> Maximum เลยค่ะ
โอ้โห
เนี่ย เอาเท่าที่อยากได้
Maximum เต็มที่เลยค่ะ
เออ
ค่ะ
เออนะฮะ
เต็มที่ไปเลยค่ะ
คุณจูนเป็นเจ้าของร้านขายทุกอย่างวันนี้ที่มาอยู่ในรายการเรา
ครับแล้วมันพิเศษยังไงอ่ะพี่เห็นร้านขายของก็มีเยอะแยะ
พี่มิกกี้พี่มิกกี้ไม่ใช่คนอ้วน
อืม
พี่มิกกี้จะไม่รู้สึกอะไร ฟุกไม่ใช่คนอ้วน ฟุกยังไม่รู้สึกอะไรแต่มีหลายๆคนรอบตัวที่อ้วน
เออเออ อืม
แล้วเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าแบบแบบว่าเหมือนเป็นแฟชั่น คนอ้วนเขาจะบ่นละ มีขนาดใหญ่ไหม เราก็บอกอ๋อมีที่ร้านเนี่ยสมมติเสื้อตัวนี้ไซส์
อืม
M มีถึง เอ็กซ์ แอล เลยเขาก็อยากจะใส่แบบเราเขาไปซื้อไซส์
ครับ
เอ็กซ์ แอล ใหญ่ที่สุดของร้านแต่เขาใส่แล้วก็เป็นแหนม
เออ มันไม่พอดีมันเหมือนแหนมดอนเมือง
มันไม่พอดี มันย่นมาก
มันเป็นป้องป้องป้อง
ป้องเลย
เหมือนงูเหลือมเพิ่งกินไก่เสร็จประมาณนั้น
ประมาณนั้นถ้าใส่ชุดลายงูก็คือเป็นงูเหลือม
เออ เออ
ที่กินหมูเข้าไป
เออ
หรือถ้าเป็นถ้าเป็นวัวก็คือเป็นวัวที่ต้องกินอะไรนอกจากหญ้า
กินตัวใหญ่มากนะ เออ
คือเราสงสารแล้วเราเราเข้าไม่ถึงว่าเขาน่าสงสารตรงที่ว่าเขาไม่สามารถใส่เสื้อผ้าแฟชั่นได้
ครับ บางทีก็อยากจะสวยต้องถามพี่จูนแล้วทางนี้นะฮะ
ค่ะ
คืออย่างที่น้องฟุกพูดมาเนี่ยผมแยกไม่ออกระหว่างคำว่าอ้วนไม่อ้วนอวบกับอวบระยะสุดท้าย
ค่ะ
ยังไงถึงเรียกว่าอ้วน
คือบางคนก็ไม่ ไม่เข้าใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในไซส์ไหน
เออ
บางที
ครับ
ให้กำลังใจตัวเองไง
เดินเดินเข้าไปในร้านไซส์เล็กก็ถูกมองด้วยสายตาเหยียดหยาม
เออเออเออ
เธอเข้ามาทำไม
ว่าเข้ามาทำไมไปทำเป็นเป็นเลือกเลือกก็ไม่
อืม
เออ
ได้รับการสนใจจาก
เลือกอะไรอ่ะไม่มีไซส์เธอหรอกเออ
คนในร้านไม่มีไซส์เธอ แต่ไม่มีใครกล้าบอกว่าไม่มีไซส์เธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอ่อก็เลยต้องมีร้านสำหรับคนไซส์ใหญ่โดยเฉพาะ
เออ อืม
นะคะ อันนี้ของเราทำเนี่ยเริ่มตั้งแต่ระยะอวบอวบอวบนี่ก็คืออาจจะหน้าอกประมาณ
อวบ
สามสิบแปด สี่สิบ นี่เราก็เรียกว่าอวบแล้วนะคะ
สามแปด
คือคือ
แค่อวบ
สี่สิบ
เดี๋ยวเธอ
<laughs> เพราะว่าอ้วนมันต้องใหญ่กว่านี้
เธออย่าวัดแค่ข้างหน้า
ฮะ ทำไมอ่ะ
รอบหลังมันใหญ่
อ่า
อ๋อนึกว่าข้างหน้าสามแปดสี่สิบหมาย
ใช่
นี่
ภาพไปไกลเลยที
เนี่ยเนี่ย
คือช่วง
เดียว
เนี่ยเนี่ย
ตัวด้วยช่วงแขนด้วย
เออต้องใหญ่
อ๋
อะไรอย่างนี้
หมดอืม
อนะฮะ
ค่ะ
คือเริ่มไซส์ที่ทำเนี่ยก็ตั้งแต่สามสิบแปดสี่สิบ
สี่สิบขึ้นไป
ขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะโดยปกติแล้วถ้าสมมุติว่าคนคนที่ไซส์มีหน้าอกสามสิบแปด สี่สิบเนี่ยอยากจะใส่เสื้อผ้าปกติ
อือฮึ
ปกติเหมือนที่เราใส่เอาเสื้อยืดก็ได้เสื้อยืด
เออเออเหมือนเสื้อยืดเนี้ย
เสื้อยืดก็อาจจะหาพอหาใส่ได้แต่อาจจะแบบว่าเออคับ
เอ็กซ์แอล
มา
นิดนึงหรือว่า
เอ็กซ์ แอล เขาก็ใส่เป็นแบบแหนมแล้วไง
หรืออาจจะไปปิ้นตรงพุงอะไรเงี้ยอกอาจจะได้แบบไปปิ้นตรงพุงหรือ
เออ
อ๋อ
ว่าอาจจะเอวลอยไป
กำลังจะบอกว่ามันได้บางส่วนแต่ไม่ได้บางส่วน
ใช่
ใช่แล้วแขนเขาก็จะฟิตตรงเนี้ย
ค่ะ
ตรงรอบ
อืม
อือหือ
แขนจะไม่ได้
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยทำให้เป็นความกุ้มอกกุ้มใจของคนอ้วนแต่ก็ต้อง
ครับ
อือหือ
ใส่ไปอ่ะเพราะมันไม่เคยมีร้านเจาะจงที่เป็นแบบแฟชั่นพอเป็นแบบเสื้อผ้าคนอ้วนเราจะเห็นละแก่
อือหือ
เออ
ไม่อยากใส่เลยอ่ะแล้วดูเป็นคนอ้วนคน
อือหือ
ใส่แล้วยิ่งดู
อ้วน
อืม
อ้วนเข้าไปใหญ่เลย
ใช่
อือหือ
ทีนี้ก็เลยต้องถามว่าที่มาที่ไปของการตั้งร้านนี้มันมาจากอะไรคะพี่จูน
ค่ะ ก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกล่ะคือเราก็จะมีปัญหาเรื่องการหาเสื้อผ้าใส่ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าจะไปหาของไซส์เล็กก็ไม่มี
ครับ อืม เดี๋ยวผมผมว่าแต่ก่อนพี่จูนจะต้องน้ำหนักมากกว่านี้แน่เลย
คือน้ำหนักน้อยกว่านี้นะคะ
แต่ก่อนอะ
<laughs> ใช่
แต่โอ้แต่ก่อนน้ำหนักน้อยกว่านี้ยังมีปัญหาเลย
ใช่ น้ำหนักน้อย ใช่น้ำหนักน้อยกว่านี้มันน้ำหนักแบบคือตอนนั้นที่คิดว่าตัวเองอ้วนก็คือแค่เจ็ดสิบตอนนี้เกือบร้อยโล
อื
พอเรามีเสื้อผ้าใส่เราก็อืม
ม
สบายเลย
ขยายไซส์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าเราตัดเอง
เออ
เออ
อืม
นะฮะก็เริ่มจากตรงนี้
พี่จูนที่เขามีดีกรีนะ
เขาคือขนาดอ่า
ทำไม
เขามีดีกรีนะ
อ๋อเป็น
เขามีดีกรี
เป็นนางงาม
อืมเป็นนางง
เป็นนางงามเป็น
ไอ้
าม
เอา
ยะ
ตำแหน่งอะไรคะพี่จูนบอกหน่อย
อ่าเคยประกวดราชินีช้างค่ะปีสี่สี่ได้
ครับ
ค่ะ
ตำแหน่งขวัญใจควานช้างค่ะ
อืม
อืม
ที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สัมพราน
นี่
เนี่ย
อ่าฮะ
ไง
เห็นนะอ่ะ
คือจะคือจะคลุกคลีกับคนอ้วนมาแบบนานแล้วแล้วก็เป็น
รู้รู้ใจซึ่งกันและกัน
รู้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะชอบแต่งตัว
อืม
อืม
ครับ
จะชอบแต่งตัวแล้วคือแบบเออมันหาเสื้อผ้าที่แบบสไตล์เราอ่ะมันยากอ่ะคือเราเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าเรียบๆง่ายๆคือไม่ไม่ไม่ต้องมีระบายย้วยอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยคือชุดหนึ่งนี่ไปได้หลายงานทั้งกลางวันกลางคืน
อืม อืมอืมอืม แต่ต้องดูดีดูหรู
ไปเที่ยวบ้างไปปาร์ตี้บ้างไปกินข้าวกับเพื่อนหรือไป
เออแต่มันยากไง
อืมมันยากกับการที่เราจะไปหาในท้องตลาดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อืม
อืม
เลย ก็เลยลองมาทำเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ ของตัวเองดู
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นเริ่มมานานแค่ไหนแล้ว
ครับ
ค่ะ
คะ
ก็ประมาณห้าห้าหกปีได้แล้วมั้งคะ
ห้าหกปีแล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนทำแรกๆผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเรายังเป็นแบบซื้อมาขายไปแต่ก็คือเลือกในสไตล์ค่ะ
ไปซื้อเสื้อผ้าคนอ้วนมาเลือกมาสไตล์ที่เราชอบ
ใช่สไตล์ที่เราชอบหน่อยพอเริ่มมีหลายสาขาเราก็ตัดเองออกแบบเอง
อืม
อืม
ตอนนี้พี่จูนตัดเองออกแบบเอง
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วมีทั้งหมดกี่สาขานะคะเมื่อกี้บอกหลายสาขา
ตอนนี้ตอนนี้มีสี่สาขานะคะที่ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวชั้น
ครับ ยูเนียนมอลล์
เอฟ หนึ่ง นะคะตรงข้ามร้านหนังสือนายอิน
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เดอะวันพาร์ค
อืม
เดอะวัน
เป็นเป็นมอลล์เล็กๆตรงหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวห้อง
ครับตรง
ค่ะ
A
ข้ามเลยกับยูเนียนมอลล์
ใช่ห้องห้อง
อ่า
เอ เจ็ดสิบห้า
ครับ
นะคะแล้วก็ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ดชั้นชั้นหนึ่ง
อ่า ครับ
อืม
ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็พอดีกำลังเปลี่ยนร้านกำลังจะเข้าที่ใหม่ก็คือที่เดอะมอลล์บางแคซิตี้วอล์กชั้นสี่
โอ้โหให้โซนฝั่งธนบ้างอ่า
ใช่เพราะ บ้านอยู่แถวฝั่งธนด้วยแหละนะคะแล้ว
อ๋อ
เออ
ก็ ซิตี้วอล์กเดอะมอลล์
ครับ
บางแคชั้นสี่กำลังจะเปิดก็น่าจะต้นเดือนหน้านี้แหละค่ะกำลัง
อืม
ค่ะ
กำลังทำตกแต่งร้านอยู่
ครับก็ใกล้ครบแล้วสำหรับ
ค่ะ
สี่ สาขา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แสดงว่ากระแสการตอบรับเนี่ยต้องดีมาก
ก็เรื่อยๆเพราะของเรามีในเว็บไซต์ขายในเว็บไซต์ด้วย
อืม
ดับเบิลยู
อ๋อ
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แม็กซิมัมบายจูน ดอท คอมก็คือ
อ๋อคือชื่อชื่อเดียวกับร้านเลย
ใช่ค่ะคือคนต่างจังหวัดหรือว่าลูกค้าที่ไม่มีเวลามาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านก็เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็สั่งซื้อได้เราก็
สั่ง
อืม
ค่ะ
จัดส่งให้
พี่จูนคะณวันนี้พี่จูนบอกมีสี่สาขานะคะ
อือฮึ
ต้องย้อนถามไปว่าตอนแรกเนี่ยที่ทำสาขาแรกเลยสาขาแรกคือที่ไหนคะ
อือฮึ สาขาแรกนี่คืออยู่ที่สนามหลวงสองพุทธมณฑลสายสาม
โอ้ไกลๆหน่อย
คืออันนั้นเราจะเริ่มจากเราทำทำงานประจำ
อืม
ค่ะ
มีเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์ไปรับของมาขาย
ครับ
อ่
โอ้อยู่สายสาม
อ่
า
เลย
าใช่
หารายได้พิเศษช่วงนั้น
แค่วันเสาร์อาทิตย์อุ้ยทำไปทำมาเออมันดีเนอะแล้วลูกค้าก็ชอบแล้วเรามีความสุขมากเลยเวลาลูกลูกค้าบอกอุ้ยเราชอบลูกค้าชอบเสื้อผ้าของเราแบบของเราเนี่ยเราก็ happy ยิ่ง
เออ ครับ เออ
ยิ่งได้ใจยิ่งหาไอ้นู่นไอ้นี่นั่นมาลูกค้าอยากได้อะไรเราก็แบบหามามีรองเท้าไซส์ใหญ่มีชุดชั้นในมีชุดว่าย
ครับ
เออหายาก
น้ำไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือ คือจริงๆพูดไม่ได้ทะลึ่งนะ เวลาที่สมมุติว่าผมไปไปกับแฟนอย่างเงี้ยเขาไปเดินซื้อแบบชุดชั้น
อืม
ชุดชั้นใน
ใน ผมไม่เคยเห็นชุดชั้นในที่แบบไซส์ใหญ่อะ
big size
อืม
เออ ผมไม่เคยเห็นนะ
ถ้ามีแต่เขาจะไม่ได้แบบใส่หุ่นไงเขาจะมีแบบวาง
อืม
วางไว้เพราะว่ามันจะใหญ่มาก
อืม
เวลามันมันสามารถที่ทำให้ใครก็ตามที่เดินผ่านไปแล้วหัวเราะได้
อืม ครับ
มันจะใหญ่แล้วก็จะดูแก่อะ
นึกออกใช่ไหม
รวมเดี๋ยว
เออจะมีจะมีแต่แก่ๆอะ
รวมไปถึงบราด้วยไหมฮะที่
อืม <laughs> มีบราไงคะบ
นั่นแหละ
เออผมผมผมขอถามนิดนึงได้ไหม
รา
ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ
อ่า
อืม
คือสมมุติว่าหน้าอกเนี่ยอ่าสี่สิบสองนะครับ
อืม
ซึ่งมันมันมันเป็นเนื้อข้างหลังซะส่วนมากมันเป็นบริเวณหลัง
ใช่ จะบอกว่าชุดชั้นในของคนอ้วนกับคนทั่วไปจะไม่
แบบ ไม่เหมือนกัน
ต่างกัน
เหมือนกันเพราะว่าคนอ้วนก็คือหน้าอกอาจจะเล็กคือคือไม่ใช่คนอ้วน
ใช่ไหม ครับ
ไม่ได้มีเนื้อหน้าอกอ่ะเออ
ทุกคนจะหน้าอกใหญ่
อืม
นะคะเนื้อข้างหลังจะเยอะเราต้องทำชุดชั้นในที่แบบมันเก็บดัน
โกยเข้ามา
ครับ
โกยเข้ามาให้มาเป็นหน้าอกได้นะคะแล้วก็แบบก็จะแบบ
อืม
ดูไม่ไม่เชยมากวันนี้ก็
วัยรุ่นหน่อย
เอ็กซ์ เอ็กซ์แตก
มีวันนี้ก็มีตัวอย่างชุด
ไหนไหนขอดูชุดชั้นในหน่อย
เอ็กซ์ เอ็กซ์แตก
ชั้นในไซส์ใหญ่มานะ
โอ้แม่เจ้า โอ้โห
พี่
มีมาด้วย
โอ
ห้นูเห็นแล้วหนูแบบว่า
คือแบบว่าคนไซส์คนไซส์ปกติอยากใส่ไงเราก็อยากใส่แบบนั้นน่ะ
ครับ คืออยากจะน่ารักแล้วยังไง อยากจะเซ็กซี่ยังไง
เราเราเห็นภาพคนถือดิเดี๋ยวคุณ
เออ
อันนี้เอามาแค่ส่วนหนึ่ง
เฮ้ย
คือไอ้พวกนี้เราเห็นแต่แบบชุดชั้นในของผู้หญิงที่แบบ
เล็ก
ครับ
อ่ะไซส์สามสองสามสามสามสี่ไปแต่อันเนี้ยเราไม่เคยเห็นไซส์ของคนอ้วนแล้วเป็นแบบไซส์น่ารักน่ารักแบบเนี้ย
เออ โหยอลังมากเลย เออนี่น่ารักนะ
น่ารักเมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าชุดชั้นในของคนอ้วนจะแก่
ๆเนี่ยค่ะ
ใช
อือ่ฮึ
แก่แบบนี้ยังเรียกว่าดูสาวกว่าเลยนะ
อ่า
ใช่อย่างนี้คนผอมก็ยังอยากใส่
ถ้าเกิดว่ามีถุงซิปได้มีถุงซิปแล้วอ่ะ
นี่ออกแนวแบบ Victoria's Secret อ่ะเออแบบเป็น
อ่ะแน่นอน
คืออย่างเงี้ยที่บอกอะค่ะด้านหลังเราจะทำใหญ่อย่าอย่าคิดว่ามันแก่นะแต่นี้มันช่วยคนอ้วนได้คือมันจะช่วยกระชับด้านหลังทำให้ไม่เป็นเนื้อเป็นก้อนๆต่อนๆน่ะ
ลูกไม้ อ๋อ ไม่เป็นปิ้นๆออก
เป็นตอน
ใช่เ
มา
เห็น
ก็บ
อืม
ภาพ
เก็บเข้ามาแล้วก็โกยเข้ามาเป็นหน้าอกด้านหน้าได้
อืม ค่ะ
ฮะ
นะคะซึ่งซึ่งเราทดลองเองแล้วก็คือเรามันใส่สบายแล้วก็ หาหานานอะกว่าเราจะไปเจอแหล่งผลิตที่ทำชุดชั้นในไซส์ใหญ่ที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนอ้วนจริง
ครับ
พี่จูนคะเวลาที่คนอ้วนใส่ชุดชั้นในอะไรที่เป็นปัญหามาก
ๆก็คือก็คือช่วงหลัง
เอาเอาชุดชั้นในทั่ว
เนื้อส่วนเกินใช่ไหม
เอาแบบตลาดอะตามตลาดอะอะไรที่แบบเป็นปัญหากับเรามาก
อืม ก็คือเก็บไม่เก็บไม่มิดเก็บไม่พอ
แล้วเนื้อ
ข้างหลัง
นะคะแล้วก็เนื้อข้างหลังเป็นก้อนเป็นปีกหลังอะ
ข้างหลังมันก็จะ คือลักษณะข้างหลังตรงเนี้ยนะ มันก็จะเป็นปิ้น
เป็นเป็นเต้านมด้านหลัง
เออมันปิ้นปิ้นปิ้นออกมาเป็นป้องป้องป้อง
เป็นขอบชีสป้อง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 เต็มไปหมด
เป็นปีกหลังแล้วก็จะเป็นแบบ
เออ ฮะ
เป็นข้างก็จะเหลือใช่ไหมคะเป็นก้อนออกมาแต่อันเนี้ยมันโกยเข้ามาแล้วก็กระชับ
อืมอืม เก็บหมด
เก็บหน้าอกเข้ามาได้
นี่ เราชอบเราบอกว่าตัวนี้เป็นแฟชั่นแต่ตัวนี้จะแก้ปัญหาคือผู้หญิงอะพอดูปุ๊บจะรู้เลย
ครับ
มีหลายแบบ
ชุดชั้นในอะที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสี่ส่วนชุดชั้นในสี่ส่วน
อืม
อ๋อ
เพราะว่าถ้าชุดชั้นในสามส่วนตรงนี้จะเป็นทรงตัดเหมาะสำหรับ
อ่า
อืม
คนหน้าอกเล็ก
อืม
ถ้าคนมีเนื้อหน้าอกหน่อยอะต้องใส่แบบสี่ส่วนนี้ให้ความรู้สำหรับคนที่เป็นผู้หญิงทั่วไปด้วยนะไม่ใช่หมายถึงคนอ้วน
เออพี่ก็อยากรู้
ทีนี้ถ้าคนถ้าคนมีเนื้อข้างๆนี้เยอะถึงแม้จะเป็นคนผอมก็ไม่ได้หมายความ
อ่า
อืม
ว่าไม่มีนะ
อ่า
ตรงเนี้ยที่มันแถบหนาๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
จะช่วยเก็บ
เก็บเนื้อ
เนื้อ ได้เป็นอย่างดีแล้วโกยเข้ามาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพิ่มขนาดหน้าอกได้
อืม
แล้วเคยเคยเห็นชุดชั้นในในห้างไหมคะที่แบบถ้าไซส์ใหญ่คือเขาจะไม่มีจะไม่มีฟองน้ำรองรับอะเป็น
โอ้โห
จริง
แบบเป็นลูกไม้บางๆแล้ว
บางๆ
อ่า
คือแบบแรงโน้มถ่วงโลกเนอะคนอ้วนก็แบบว่า
มันก็หย่อนได้นะ
ใช่ก็คืออันเนี้ยมันจะแบบดันมันขึ้นมามีโครงแล้วก็มีฟองน้ำนิดนึงทำให้แบบว่าดูกระชับติ่ง
อ่า ครับ โอ้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ
อืม
มันสวยนะ
แล้วก็
โอ้โห
เราจะให้สังเกตตรงสาย
อือฮึ
ผู้หญิงถ้าใส่เสื้อชั้นในอยู่จะรู้ว่าสายเสื้อชั้นในเนี่ยจะประมาณเอ่อถ้าผู้หญิงทั่วไปจะประมาณเศษสามส่วนสี่ของสายนี้แต่ว่าด้วย
โหแม่เจ้า ครับ
ค่ะ
ความที่ว่าคนอ้วนเนี่ยมีน้ำหนักเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางทีอาจจะแบบว่าโกยเก็บเนื้อตรงนี้ก็เลยต้องใหญ่กว่า
ใช่ อือฮึ ต้องใหญ่ก็ต้องอย่าไปซีเรียสมันว่าแบบว่าจะต้องโชว์แบบใส่ชุดชั้นในบางทีมันถอดถอดก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วควรใส่ให้มันกระชับจะดีกว่า
โชว์ได้ อันเนี้ย โชว์สายได้เพราะสายสวย
อืมก็น่ารักอยู่
คือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสถึงผมจะไม่เคยใส่ชุดชั้นในนะคุณผู้ชม
น่ารัก
คือผมสัมผัสได้คืออะไรรู้ไหมมันความแข็งแรงอ่ะ
ใช่
มันแข็งแรงมาก พี่ว่าถ้ารถเสียเนี่ยไม่มีที่ลากในถอดสายยกทรงลากรถได้เลยเนี่ย
เวอร์
เฮ้ยคือมันแข็งแรงเอาดูดิแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะใส่
เออ
แข็งแรง
ใส่ได้
แข็งแรง
มาก
จริงค่ะ
สายสายแบบว่าเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่ายางยืดแบบอย่างดี
มันดูแน่นหนาไง
อืม
เนี่ยดูสิมีลายน่ารักน่ารักแฟชั่น
แฟชั่น
อืม
สวยอะพี่มิกกี้
ก็คือชุดชั้นในก็จะเป็นไซส์สี่สิบ
เลิศไหม มา
up
สี่สิบ
อ
นะคะค่ะสี่
อัพ
ืม
สิบครับ
อืม
A B C เออครับ ครับ B ขึ้นไปค่ะ B C D ขึ้นไป
โอ้นี่ฟองน้ำนี่ล้างรถได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
โอ๊ยตายละ
นั่นไงเอาอีกแล้วดูสิเมื่อกี้ก็ลากรถแล้วนะตอนนี้มามาละ
เฮ้ยมันแข็ง
อืม
สักอันไหม
แรงมัน
สงสัยต้องไปออกรายการประดับยนต์อะไรอย่างนี้
สักอันไหมคะเอาไว้ล้างรถเออ
เฮ้ยมัน ผมว่า
จะทำอะไรอีกกับรถ
ผมว่าพี่นี่สุดยอดมากเลยอะนะพี่จูน่คือคือเป็นเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่มีไซส์ใหญ่ๆเนี่ยเขามีความสุขอะ
อืมใช
จริง
จากคนที่เก็บตัวบางคนอายกับ
อืม
ไม่
อ่าฮะ
เฮ้ยโหจะแต่งตัวก็อายจะหาเสื้อผ้าก็ยากไม่กล้าที่จะออกมาแบบเปิดเผยอยู่ในสังคมแบบอย่าง
กล้า
นะ
เฉิดฉายอะ
เคยเห็นมาห้างทั้งห้างใหญ่โตรถกระหน่ำทั้งห้างคนอ้วน
อืม
เออ
ไปเดินคอตก
ไม่ได้อะไรเลย
ซื้ออะไรไม่ได้ค่ะมีเงิน
อืม
แต่ซื้อไม่ได้
แต่ซื้อไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ใช่อื่นไกลตัวเองอย่างแบบสสยามปิดห้างเซลล์ทั้งห้างรถกระหน่ำ
ได้อะไรไหม
ไม่ได้ค่ะเดินคอตกได้แต่เข้าร้านอาหารได้อย่างเดียว
นี่ไงเดิน เดินสยามตั้งแต่สิบโมงออกมาสี่ทุ่มได้หวีสับมาอันนึงที่
กิน
ใช่
ใช้ได้เดียว
คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็
<laughs> มันเศร้านะ
เออ
ใช่คือแบบมีเงินแต่แบบไม่มีอะไรให้เราซื้ออ่ะนั่นแหละเราเราขาดอะไรเราเลยหาอย่างนั้น
ซื้ออะไรไม่ได้
เฮ้ยผมว่ามันเป็นธุรกิจ
มาทำ
นี่
ที่สร้างความสุขนะ
จริงจริง
สุข
แล้วต้องถามงี้พี่จูน นอกจากคนอ้วนแล้วเนี่ย คนธรรมดาจะใส่ได้ไหมอย่างเช่นคนที่มีหน้าอกใหญ่ๆอะ
อืม
คนหน้าอกใหญ่ๆก็ใส่ได้แต่อาจช่วงตัวมันอาจจะ
ช่วงตัวมัน
ช่วงตัวหลวม
หลวมนิด
เหลือ
ไปอ่านะคะ
นึงค่ะเพราะ
อืม
อัน
ว่าคนไซส์ปกติเขาก็หาซื้อได้ทั่วไปเยอะแยะอยู่
ทั่วไป
ทั่วไปใช่ไหม
แล้วอือฮึ
มีอย่างนึงที่คนอ้วนจะหายาก
ครับ
ชุดว่ายน้ำด้านล่างเลย
ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวนะอ่านี่
ชุดว่ายน้ำเราไปนะคะแผนกกีฬานะคะ เราไปให้ทั่วเลย
ใช
ไม่ว่าจะห้างไหนห้างไหนใหญ่สุดคือ
่
เอ็กซ์แอล
นี่
แล้วก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้
น่ารักไหม
ใช่อันนี้ก็
แล้วคนอ้วนสิ่งที่คำนึงก่อนอยากแรกใส่ชุดว่ายน้ำแล้วฉันจะดูอ้วนกว่าเดิม
ครับ อืม
เนื่องจากว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลิ้นหมดทุกทางอ่ะ
อืม
อืม
ชุดว่ายน้ำของพี่จูน เป็นยังไงคะ
คนอ้วนเนี่ยที่สำคัญเลยบางทีคนอ้วนเนี่ยพุงพุงจะเยอะหน่อยหน้าพวกช่วงหน้า
ครับ
หน้า
ท้องอะไร
อืม
ท้องอืม
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะหาชุดว่ายน้ำทำชุดว่ายน้ำประมาณทรง
ปิด
A นิดนึงปิดนิดนึง
อ่า
คือใส่ได้จริงคุณสามารถลงน้ำแล้วว่ายน้ำได้อย่างมีความสุขไม่ใช่ว่าพอลงน้ำมันจะหย่อ
ครับ ตูดเปิดบ้างอะไรบ้าง
มันจะอ่ามันจะหลุดมันจะย้วยมันจะอะไรไหมอะไร
ฮะ
ขึ้นมาปุ๊บ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รัดจนแบบ
เออเป็นก้อนก้อนก้อนคือแบบ
ป้องป้องป้อง
อ่า
ว่าเออนะคะอันนี้คือชุดว่ายน้ำของเรานี่คือใส่เล่นน้ำได้จริงๆ
อันนี้
เออ
กระชับ
เป็นชุดว่ายน้ำของคนอ้วนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย ดูไซส์คือบางคนบอกว่านี่แล้วนี่ชุดว่ายน้ำคนอ้วนแล้วเหรอชุดว่ายน้ำคนอ้วนจริงๆค่ะคุณผู้ชมถ้าลองแบบนี้เห็นไหม
ฮะ
อย่างนี้
เห็นไหมเรา
เออ
ก็จะเป็น
เทียบกับตัวฟุก
ใหญ่
เสื้อแล้วก็มี
เนี่ยใหญ่นะใหญ่
แต่
กางเกง
ใหญ่
มันจะรัดพอดีไง
เพราะชุดว่ายน้ำต้องรัดอยู่แล้วไง
อืม
เออ
อืมก็แอบเซ็กซี่นะมีผูกข้างหลังมี
อันนี้เป็นกางเกง
เออใส่
คล้องคอมีอะไร
โอ้นี่เป็นกางเกงด้วยนะคุณผู้ชม
มีกางเกงอยู่ข้างในแล้วนี่ก็เป็น
อ๋
กางเกงข้างในนะ
เสื้อคลุม
อ เออ
เออ
อืมฮึ
อันนั้นเป็นแบบกางเกงอันนี้เป็นแบบอัน
ค่ะ
เกงข้าง
นี้เป็นแบบ one piece one
ใน
ทั้งชุดใช่
piece อันนั้น two piece
ทูพีซ
มันเลิศอ่ะ
ก็คือคุณสามารถใส่เล่นน้ำได้จริงๆค่ะไม่ต้องกลัวว่าเออใส่แล้วมันจะหลุดจะ
เอส เอ็ม เอส มานะครับ <laughs> บอกว่าคือมองแล้วไม่เห็นภาพนะฮะไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่จูนใส่ชุดว่ายน้ำให้กับพวกเราได้ดูกัน
ไม่ได้ <laughs>
แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวครับ
เออเออพักแป๊บหนึ่งค่ะ
มองดูนานก็ดูเข้าที